งวุธิสันหันธรรมยังเมตตาปรนังกโรมาเส
อะหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุขนิทุกโขโหมิจงเป็นผู้ไร้ทุกข์อเวโรโหมิจงเป็นผู้ไม่มีเวรอัปยาปโชโหมิจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันอานิโกโหมิจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์สุขีอัตตานังปริหารามิจงรักษาตนอยู่เป็นสุข